หลังจากอดหลับอดนอนนั่งอ่านนิยายเล่มนี้จบนะฮะ ตอนนี้เนี่ยไม่อยากวางลงเลยนะฮะ พอจบแล้วมันรู้สึกอะไรบางอย่างที่กระกระทบกับจิตใจของเรานะครับ นี่คือวรรณกรรมเยาวชนนะครับ To Kill a Mockingbird นิยายเรื่องนี้ไม่ได้แค่เล่าเรื่องเด็กน้อยในเมืองเล็ก ๆ แต่มันค่อยๆ แกะความจริงของโลกที่เราอยู่ด้วยนะครับ ว่าบางทีเนี่ยความยุติธรรมก็ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป To Kill a Mockingbird เหมือนอ่านนิยายผ่านสายตาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ชื่อสเกลแต่ทุกบรรทัดเนี่ยคือบทเรียนของผู้ใหญ่ ที่บางทีเราเองก็ลืมไปแล้วว่าความกล้าหาญเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ หรือคำว่าความถูกต้องเนี่ยมันยืนอยู่ตรงไหนท่ามกลางเสียงส่วนใหญ่ ซึ่งพ่อของเธอนะฮะตัวละครชื่อแอ็กซิคัสครับผมเผยให้เรารู้ว่าความดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดังหรือว่ายิ่งใหญ่แต่มันมั่นคงจริงใจ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่อ่านจบแล้วนะฮะใจมันนิ่ง แต่ในความนิ่งนั้นนะฮะมันเต็มไปด้วยแรงกระเพื่อมเล็ก ๆ ที่กระซิบว่าถ้าสังคมเราไม่ยุติธรรมเนี่ยเราจะทำยังไงดี ฝากนิยายเรื่องนี้สำหรับคนที่ชอบอ่านวรรณกรรมเยาวชนด้วยนะครับ